สวัสดีค่ะ สวัสดีครอบครัวทางจิตวิญญาณของฟางทุกๆท่านเลย วันนี้แม่หมอฟางยังไม่ จะว่ายังไม่มีหัวข้อคลิป มีคำคำหนึ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆ พรที่ดี พรที่ดี งั้นก็เป็นหัวข้อคลิปไปเลยละกัน พรที่ดี พรที่คุณกำลังจะได้รับ ก็คงเป็นไพ่สำหรับนี้แล้วกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับ เทศกาลที่ผ่านมาและช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาใกล้จะช่วงปีใหม่แล้ว เทศกาลแห่งความครื้นเครง เทศกาลแห่งชีวิตที่สดใส หลายๆอย่างเลยเนาะ สิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ อยู่กับปัจจุบันขณะ ใช้ชีวิตให้มันโฟลว์ให้มันลื่นไหล อย่าไปวางเส้นอะไรให้ชีวิตเยอะแยะ อย่าไปตั้งกรอบ อย่าไปมีเงื่อนไข สูญเสียมันให้หมด อัตตา อีโก้ จงมีความสุขในแบบที่เป็นตัวคุณค่ะ นี่คืออย่างที่คำพูดที่ ไม่ได้คิดมานะ แต่มันจะไหลโฟลว์ทุกๆครั้งที่ได้ มาสื่อสาร แล้วก็พรที่ดีที่คุณกำลังจะได้รับ พร ที่ดี เพราะคุณคือคู่ควรค่ะ พลังงาน energy ของคุณพร้อมแล้ว ขออนุญาตนะคะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆก่อนไหม เช็คพลังงานเพื่อนๆ ตัวตนเพื่อนๆกันก่อนดีกว่า นะคะ สำหรับนี้ละกัน ครอบครัวทางจิตวิญญาณของ ฟาง ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คุณทำอะไร สภาวะเป็นยังไง ตัวตน เดินทางไหม กำลังเดินทางไปที่ไหนหรือเปล่าคะ หรือทำงานอย่างหนัก 10 ไม้ เดินทางภายใน 4 เหรียญ นะ 6 ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า 5 ดาบ กังวล เครียด คิดอะไร คิดเยอะ คิดมาก คิดถึงการสร้างความสมดุลให้กับชีวิต ความสมบูรณ์พูนพร้อมในชีวิต ในการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับตัวคุณเอง การค้นพบสัจธรรมความเป็นจริง การพบ งานที่ใช่ ภารกิจที่มันเป็นเป้าหมายวัตถุประสงค์ของคุณ โดยแท้จริง การปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระ และ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย มันเป็นเพราะความคิดมากกว่า นี่คือพลังงานของเพื่อนๆนะคะ คุณทำงานอย่างหนัก ในการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังพาตัวเองกลับบ้าน คุณกำลังแอบสงสัยว่ามันใช่มันจริงไหมกับสิ่งที่เราสัมผัสได้เรารู้สึกได้ แต่เราฟังอ่ะ เราฟังพอดแคสต์เนี้ย เรามาฟังคลิปแม่หมอฟาง เราฟังคลิปแม่หมอหลายๆท่าน เฮ้ย มันรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ มันทำไมเหมือนกับเราจัง นึกว่าดูดวงส่วนตัว พลังงานเหมือนดูดวงส่วนตัว มันเห็นตัวเองในคลิปเนี้ย ทุกอย่างมันใช่หมดเลย อ้าว แล้วคือยังไงต่อไป แล้วชีวิตจะดำเนินไปยังไง แล้วเส้นทางเป็นแบบไหน แล้วพอเรารู้แล้วว่าเราจะมาทำอะไรแล้วสิ่งนี้มันก่อรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตไหม คุณเป็นคนที่เดินทางมาไกลค่ะ แล้วมันก็แท้จริงนะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับของขวัญ ในขณะที่คุณก้าวผ่าน ภารกิจในแต่ละบท บททดสอบในชีวิตของคุณนั่นแหละ พอคุณก้าวผ่านมันมาได้ คุณจะค้นพบความอุดมสมบูรณ์ คุณรอคอยความอุดมสมบูรณ์ ทำไมแม่หมอถึงพูดอย่างนี้ แม่หมอเห็นสีเขียวเด่นค่ะ สีเขียวก็คือ Mother Earth ใช่ไหม ความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ ไร่นาสารอาหาร แล้วมันก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความท้ายที่สุดแล้วของชีวิต การบรรลุแล้ว การเข้าใจแล้ว การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จากพันธนาการทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้คือความคิดของตัวคุณเองค่ะ ไม่ใช่ใคร ไม่มีบุคคลใด ที่สามารถเข้ามา อยู่ในหัวเราแล้วมาปั่นป่วน มันเป็นเพราะตัวเรา ปล่อยให้ ความคิดมัน จิตฟุ้งซ่านปรุงแต่ง มากเกินไป เลยทำให้มีสภาวะเครียด จะแม่หมอฟางจะพูดเลยนะ คุณทำงานหนัก คุณไม่ได้พักผ่อน คราวนี้ร่างกายอ่อนล้า พลังงานมันไม่ได้เติมเต็ม คราวนี้มันเลยสับสนในเรื่องของพลังงาน นี่คือหนึ่งไกด์สำหรับบางคนนะคะ ที่ทำงานอย่างหนักนะ ทำงานตัวเองก็หนักและ ใช้ชีวิตอีก อยู่พลังงานพอมาในเรื่องของพลังงาน คุณจะรู้สึกเพลียง่าย แล้วก็ทานเยอะบ้าง หรือบางทีก็พักผ่อนเยอะมากๆเลย หรือว่า ท้องเสียในช่วงนี้ก็มีนะ ยังมีอยู่ ยังมีพลังงานที่ตกค้างตรงนี้อยู่บ้าง แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ปล่อยลื่นไหลในตรงนี้นะคะ แล้วสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยก็คือ อันนี้คือพลังงานของคุณเฉยๆนะ คุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้รับพร เพราะคุณรู้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้อะไร แต่เหมือนคุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณยอมจำนน คุณยอมจำนนกับสถานการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิต มันไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ เราไม่ต้านผลัก เรายอมแล้ว เราขอให้ไกด์ ครูบาอาจารย์นำทาง เรา สิ่งต่างๆมันก็จะเข้ามาเอง นั่นคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้ และแม่หมอฟางเองก็ confirm เช่นกันว่ามันจริงมันแท้ กับการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ บางคนบางท่านตอนนี้กำลังขมักเขม้นมากๆเลยนะ ในการศึกษาข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง แต่เข้าไปเอาความรู้ภายในนะคะ โดยการทำสมาธิหรือเปล่า โดยการใช้หินคริสตัลร่วมด้วยกับการทำสมาธิ กลางเมอร์คาบ้า ระบายสีมันดาลา วาดรูประบายสีก็ทำได้ หรือไม่อย่างนั้นตอนนี้กำลังปวดหัวมากๆ เพราะว่าฟังพอดแคสต์เยอะ ฟัง random เยอะเกิน นะ เป็นไม่ได้ อันนี้คือพลังงานของเพื่อนๆ แล้วมาดูกันว่า พร ที่ดีที่คุณกำลังจะได้รับ คืออะไรคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อนะคะ พลังงานที่แม่หมอฟางเช็คมาเมื่อกี้อาจจะเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ เพราะนี่คือคลิป random ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงก็ฟังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ฟังต่อเถอะค่ะ <laughs> อยู่ด้วยกันนะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ พรที่ดี ที่ทุกท่านควรจะได้รับ ขอพรถึงเพื่อนๆค่ะ โปรดมอบพรที่ดี ที่สุดค่ะ ความพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ความสดใส ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ สิ่งที่คุณได้ทำมันสำเร็จ มัน success มัน ที่สุดแล้วค่ะ ทั้งจะได้เติบโต ทั้งจะได้เรียนรู้ คุณพร้อม เป็นผู้รับ และคุณก็พร้อมเป็นผู้ให้ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ และคุณก็พร้อมที่จะเติบโต ความสุขไร้ขีดจำกัดนะคะ Strength พรที่ดีที่คุณกำลังจะได้รับ The Emperor พรสวรรค์ สิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะ พรที่คุณกำลังจะได้รับมันคือ การปกป้องดูแลจากดีวายพลังงานของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณอยู่ทั่วสารทิศ ทุกมุมทุกพื้นที่ที่คุณไปอยู่ทุกการเดินทางทั้งภายใน จิตใจกายภาพมิติที่3ทุกค่ำคืนที่คุณนอนหลับทุกกายภาพทุกมิติคุณได้รับการปกป้อง อยู่ ตลอดเวลาที่คุณยังมีลมหายใจ แล้วสิ่งที่สัมผัสได้เลยช่วงเวลาตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญฟังทรายสัญชาตญาณดีๆคุณกำลังจะได้ไกด์นำทางเพื่อพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิต ชีวิตคุณจะดำเนินไปอย่างดุจดังต้องมนในช่วงเวลานี้ อาจจะยาวนานไปจนถึงกุมภาไหม กุมภาพันธ์ต่อเนื่องไปเลยคุณจะรู้สึกว่าเวลามันเร็วคุณทำอะไรหยิบจับอะไรก็ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์คุณเอาอยู่ทุกๆอย่างสิ่งที่คุณได้เสียไป มันจะวนกลับมา ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร ความกลัวของคุณกำลังจะถูกทำลายลงค่ะ และแน่นอน สิ่งที่เป็นคุณกำลังจะปรากฏ คุณกลัวที่จะออกมาเป็นผู้ส่งสาร กลัวในความสามารถของตัวเอง แล้วพรที่ดีในวันนี้ก็คือ คุณจะได้รับ แรงบันดาลใจ จากช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่ปลุกไฟ passion ของคุณขึ้นมา ให้คุณนำความกล้าของคุณ ออกมาเฉิดฉายมองให้เห็นโอกาสในครั้งนี้ค่ะ รับพรครั้งนี้ไป แล้วหลังจากนี้ชีวิตคุณจะเข้าสู่การพลิกผัน มันจะ เหนือการควบคุม ไปเลยอะ ไม่มีใครคิดไม่มีใครคาดฝันเลยว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะมองได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณไม่เคยได้สัมผัสเลย กับความรู้สึก อุดมสมบูรณ์ ความรู้สึก ที่ตัวเองพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ความรู้สึกที่คุณเห็นคุณค่าตัวคุณเองและความรู้สึกที่คุณกล้าที่จะเอาทักษะองค์ความรู้ของคุณออกมาเฉิดฉาย แล้วสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเลยก็คือ คุณจะเอาความเนี่ย พลังภายในของคุณนะ ที่มันเหนือขีดจำกัดเนี่ยออกมา คุณจะนำพรที่ดีที่ติดตัวคุณมาออกมาเฉิดฉาย นั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟาง อยากจะสื่อสาร คุณจะนำพรสวรรค์ที่คุณมีออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในมิติของมิตินี้และมิติของพลังงาน คุณจะนำพรสวรรค์ที่คุณ พยายามที่จะปกปิด ไว้เป็นอย่างดี แต่ผ้าคลุมนั้นมันก็ปิดแสงของคุณไม่ได้อยู่ดี นั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ จงเฉิดฉายและร่ายรำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดุจต้องมนต์ คุณจะดำเนินชีวิต ไร้ขีดจำกัด ไร้พันธนาการ ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองนะ ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น แต่ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันจะสำเร็จแล้วมันก็จะ success พรที่ดีคือพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาค่ะ แล้วพรที่ดีคือ การที่คุณทำสิ่งนั้นโดยไร้ กรอบอะ ไร้กรอบ แม่หมอฟางจะอธิบายยังไงดี มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย มันเป็นอนันต์ มันเป็นอนันต์ ขอให้คุณใช้พลังงานเนี้ย เอาง่ายๆ ไปสิ้นสุดของปีหน้าก่อนก็ได้ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไป มุมมองชีวิตคุณเปลี่ยนไป คุณ take action กับ สิ่งนั้นต่างไป คุณ มีมุมมองโลกที่แตกต่างไป การกระทำคุณเปลี่ยน ความคิดคุณเปลี่ยน ชีวิตคุณเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ สิ่งที่เป็นอุปสรรคคุณตอนนี้คือความคิดของคุณเอง สิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยคือตัวอัตตาอีโก้ที่มัน ขัดขวางไม่ให้คุณได้เติบโต ทางจิตวิญญาณ หรือไม่ให้คุณมาทำภารกิจ คุณรอ <laughs> คุณใช้คำพูดนี้คุณรอก่อน ขอเวลาหน่อย คุณรอบางสิ่งบางอย่าง เรามาดูพรที่ดี ที่ครูครูอาจารย์อยากจะ ให้กับเพื่อนๆอีก รู้สึกว่าจะเป็นตัวคุณเองนะ ยิ้มตลอดทั้งคลิปเชียว The Fool The Fool The Sun พระทักษะ ว้าว ไข่เข่าไกรลาศ ตั้งแต่เปิดไพ่สำหรับนี้มา ทำคลิปมาเพิ่งขึ้นคลิปที่2เองค่ะ จำได้แม่นเลย สง่างาม พระอัศวิน วรยุทธ์ คุณจะค้นพบทักษะที่มันมีอยู่ ภายในตัวคุณ คุณจะทวงคืน อ้าวเริ่มมา dark นะ คุณจะทวงคืน ความเป็นคุณกลับมา ความเป็น จะใช้คำพูดนี้ได้ดีดูแม่หมอฟางพูดแม่หมอฟางจะบอกเพื่อนๆว่าช่วงเวลาเนี่ยใกล้จะมาสิ้นเดือนเนี่ยแม่หมอฟางสัมผัสได้ถึงคนที่ได้กุญแจเยอะมาก แต่ละคนถือกุญแจอยู่แล้วคุณจะไขโซ่ตรวนที่มันแบบมันผูกไว้ที่ขาคุณใช่ไหมคุณอยากจะวิ่งคุณอยากจะเฉิดฉายคุณก็ไปไม่สุด แต่ในวันนี้ มันชัดเจนมากๆว่าคุณจะไขโซ่ตรวนของคุณออกมา คุณจะเป็นอิสระมากๆ พลังงานของคุณจะเฉิดฉายมากๆไร้ขีดจำกัด นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอกเพื่อนๆ คุณจะค้นพบทักษะของคุณ คุณจะเชื่อมต่อกับภายในดุจดังที่คุณแบบว่า เสียบปลั๊กไว้แล้วอะคุณจะเปิดสวิตช์ตอนไหนก็ย่อมได้ มองให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะว่าเรื่องง่ายๆจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ การเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ง่ายๆ การกระทำงานใดให้มันสำเร็จแบบง่ายๆ ง่ายเหมือนปอกเปลือก กล้วยใช่ไหม ทุกๆอย่างมันจะง่ายๆนะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ ชีวิตคุณกำลังเข้าสู่การ manifest อะ คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการของแรงดึงดูด พรที่ดีมันเหมาะสมกับคุณ คุณคู่ควรที่จะได้รับ พรที่ดีคือพรสวรรค์ที่มีติดตัวคุณมา แล้วคุณจะควบคู่มันไปกับการใช้ชีวิต ในมิตินี้ คุณจะรู้วิธีในการ balance ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้มัน เป็นไปได้ แล้วคุณจะรักษาสมดุลพลังงานของคุณได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าการจะ grounding พลังงาน การเติมพลังงาน และการถ่ายทอดสิ่งองค์ความรู้ที่คุณมีต่อไป สู่ รุ่นน้อง สู่รุ่นพี่ สู่ทุกๆคน นั่นคือพลังงานของคุณที่คุณกำลังจะได้นะคะ ได้ทำต่อไปหลังจากนี้ โอเค แม่หมอฟางเข้าใจละ พรที่ดี ของล้ำค่า คือตัวคุณ คือจิตวิญญาณของคุณ พรที่ดีคือการที่เรารู้ว่าเรามี ทักษะใด ติดตัวมา พรที่ดีคือพรสวรรค์และพรแสวง พรที่ดีคือคุณ พิเศษนะคะ คลิปนี้พิเศษ ตั้งแต่เช้าเลย แม่หมอฟางก็มีไฟมากๆ แล้ว เนี่ยมันมีเวลาทำคลิป สิ่งที่ได้เลยก็คือเราเป็นคน ชี้กำหนดโชคชะตาชีวิตให้กับตัวเราเองว่าจะหมุนไปทิศทางใดมาจากการกระทำของเรา กระทำดีได้ดีกระทำชั่วได้ชั่ว กระทำดีก็เหมือนพลังงานบวกใช่ไหม เราก็ manifest สิ่งที่ เป็นพลังงานบวกเข้ามาในชีวิต พลังงานไม่ดี ทำชั่วก็หมายถึงพลังงานลบใช่ไหมคะ แล้วก็จะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ในวันนี้คุณรู้แล้วว่า เราเองก็มีทั้งสองแง่นั่นแหละ แต่เราจะเอาแง่ไหนออกมาใช้ล่ะ แล้วเอาจุดเด่นตรงนั้นออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ปกป้องตัวเอง รู้พลังงานตัวเอง ไม่ยึดไม่ติดนะ ตัวเองไม่ได้เหนือกว่าใคร แล้วใครก็ไม่ได้เหนือ เราอยู่เป็นความเป็นกลาง อ่อนน้อมถ่อมตน เข้าใจซึ่งกันและกัน โลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพียงเราเข้าใจตัวเราเองอะ มันเป็นสภาวะเลยนะ ฟังเข้าใจ บางทีเรารู้สึกอะ แล้วเราก็รู้สึกอย่างนั้นอะ บางทีร้อนๆหนาวๆร้อนๆหนาวๆอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา นั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าปัจจตัง มันคือการรับรู้ได้ด้วยตน แต่จะไปเห็นอะไรที่ต่างกับคนอื่นเขา เห็นในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น สัมผัส ท่องโลกอย่างเงี้ย ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่มีใครเข้าใจ แต่ขออย่างเดียว คุณจงเข้าใจตัวคุณ เข้าใจในพลังงานของคุณ เลิกสับสน เลิกกังวล เดินตาม passion ที่คุณมี ทุกๆคนคอยเป็นแรงใจ support ฟางเองเช่นกันค่ะ แม่หมอฟางคนนี้จะมาเป็น พลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆในทุกๆวัน และท้ายที่สุดเลยนะ พรที่ดีตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณจะรับมันไว้ไหม คุณจะโอบกอดมันไว้อย่างเดียว หรือคุณจะเอาพรตรงนี้ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ พรที่คุณได้รับ คุณรับแล้วจงใช้มัน นั่นคือที่สุดของที่สุดในการรับพร จงใช้พรที่ตัวเองมี ให้เกิดประโยชน์ พรเหล่านั้นมันจะสะท้อนทวีกลับมาหาคุณพันเท่า หมื่นเท่าแบบนั้นเลย กลับไปถามตัวเองนะคะ รีดเลย หนังสือสมุดเล่มหนึ่งก็ไม่พออะพรของคุณอะ เอาฟังพูดจริงๆ ตั้งแต่คุณเกิดมาคุณเรียนรู้อะไรมั่งล่ะ คุณได้รับพรอะไรมั่ง คุณมีเครื่องนุ่มห่มอาภรณ์ที่สง่าผ่าเผย คุณได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อย คุณได้รับ ทรัพย์ปัจจัย คุณได้รับเสียงหัวเราะ คุณได้รับรอยยิ้ม คุณได้รับกัลยาณมิตร สิ่งที่คุณได้รับมันมากมาย คุณได้รับองค์ความรู้ คุณได้เรียนรู้ คุณได้รับพรสวรรค์ที่มันมีติดตัวคุณมา พรที่ดีอยู่กับคุณแล้วค่ะ โอบกอดและเชื่อมั่น และใช้พรที่คุณมีให้เกิดประโยชน์ที่สุด นี่คือสิ่งที่ฟางอยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลย ขอบคุณ <laughs> อีกทีสำหรับคนที่มาเรียนรู้กับฟางในคอร์ส พื้นฐานเนาะ พื้นฐานไพ่ 111 บาท อีกประมาณ 10 กว่าท่านก็น่าจะเต็มแล้ว เหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็จะใช้คำว่า introvert ได้ค่อนข้างเต็มกราฟเลย ไม่อยากเข้ากลุ่ม ไม่ได้อะไร แต่คุณก็มีทักษะ เห็นไหมคุณมีพรนะ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาออกมาใช้ในรูปแบบใดเท่านั้นเอง แม่หมอฟางก็มีเพียงคบเพลิง energy ดีๆ มาฝากเพื่อนๆในทุกๆวัน มีข้อความที่จะไกด์ให้เพื่อนๆในแต่ละวัน แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกัน เป็นครอบครัวกัน ตลอดเส้นทาง เท่าที่เนี่ย แม่หมอคนนี้ยังมีลมหายใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆ ขอบคุณนะคะ ที่ ทั้งมาดูดวงส่วนตัวนะ เส้นทางตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การงานความรัก เพราะทุกอย่างมาสะท้อนกันหมดแหละ แล้วสิ่งที่ อยากจะ พูดเลยก็คือ มันมีอะไรอีกหลายอย่าง ที่เราเองก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เราต้องรู้มากที่สุดก็คือตัวเรา จิตวิญญาณของเรา คุณไม่จำเป็นต้องส่งจิตออกนอก คุณเพียงกลับมาถามภายใน แต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ คุณก็ฟังภายนอก เพราะภายนอกมันจะสะท้อน สิ่งที่ภายในของคุณปรารถนา คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกอย่างที่แม่หมอฟางได้รับ ขอให้คุณได้รับกับความสุขและ พรที่ดี สวัสดีค่ะ